สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะก็ มาแล้วตามสัญญานะคะ วันนี้ช่วง เวลาเย็นๆประมาณนี้หลังจากเมื่อวานเราได้ทำจุลินทรีย์ สังเคราะห์แสง ให้แนะนำมือใหม่ หัดทำไปใช้เองนะคะวันนี้ก็เป็นจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะสำหรับมือใหม่ท่านที่ยังทำไม่เป็นเนาะก็ มาดูกัน สูตรแบบง่ายๆนะคะตัวนี้ก็ สามารถใช้ประโยชน์จากน้ำซาวข้าวน้ำซาวข้าวมีประโยชน์เยอะจริงๆนะคะเมื่อก่อนก็ ไม่ทราบ ซาวข้าวเสร็จก็ทิ้งนะคะ น้ำซาวข้าวในน้ำซาวข้าวเขาก็จะมีจุลินทรีย์อยู่แล้วนะคะวันนี้ก็จะมาทำการหมักจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวเพื่อเก็บเอาไว้ใช้ได้นานๆนะคะเพราะว่าถ้าน้ำซาวข้าว ถ้าเราไม่หมักเขาก็จะบูดเร็วนะคะ แต่ว่าถ้าเราซาวข้าวออกมาอันนี้คือ ข้าวนะคะแล้วเราก็เอาน้ำซาวข้าวออกมาจริงๆน้ำตัวนี้ที่เรารินออกมาเนี่ย เราก็สามารถไปราดรด ต้นไม้ได้เลยเหมือนกันนะคะโดยที่ไม่หมัก เราก็ลดได้นะคะตัวนี้ก็คือ ถ้าเพื่อนๆนะคะซาวข้าวแล้วก็ ยังไม่หมักเราก็ลดแบบนี้ไปได้นะคะตัวนี้เขาก็จะมีวิตามินสามารถทำแบบนี้ได้นะคะแต่ว่าวันนี้ จะมาทำจุลินทรีย์น้ำหมักเพื่อ <coughs> ให้เราเก็บไว้ใช้ได้นานๆนะคะจุลินทรีย์น้ำซาวข้าว มีประโยชน์อย่างไรตัวนี้ก็ช่วยเร่งการเจริญเติบโตให้กับต้นพืชต้นไม้ของเรานี่แหละนะคะก็ไปช่วยย่อยสลาย อินทรีย์วัตถุที่อยู่ ในดินนะคะพืชสามารถดึงมาใช้ได้นะคะก็ ประโยชน์ มากมายหลายข้อด้วยกันเปรียบได้กับปุ๋ยสูตรเสมอนะคะอันนี้ก็จะมีธาตุอาหารที่ มีธาตุอาหารหลักมีธาตุอาหารรองไปบำรุงต้นไม้ให้งดงามนะคะใช้ได้กับต้นไม้ทุกอย่างไม้ ดอกไม้ประดับไม้ผลพืชผักสวนครัวนะคะตัวนี้ ใช้ได้หมดเลยและมีราคาถูกด้วยสิ่งที่จะต้องเตรียมนี่เลยนะคะเพื่อนๆก็เตรียมน้ำซาวข้าวเอาไว้ตัวนี้ 1.5 ลิตรนะคะตัวนี้ถ้าใครมีน้อยก็ไม่เป็นไรก็ใช้ เท่าที่มีแล้วค่อยเติมทีหลังได้นะคะแต่วันนี้พี่นิดเตรียมให้ 1.5 ลิตรนะคะก็เตรียมมาพอดีเสร็จแล้วก็จะมีตัวนี้ อันนี้คือน้ำตาลทรายนะคะและก็จะมีตัวยาคูก็จะมีแบคทีเรีย แบล็คโตบาซิลลัสนะคะตัวนี้ก็จะ มีจุลินทรีย์ตัวดีๆนะคะจุลินทรีย์ตัวนี้เสร็จแล้วก็ น้ำตาลตัวนี้เราจะใช้น้ำตาล3ช้อนแกงนะคะเสร็จแล้วก็ยาคู1ช้อนแกงนะคะ ขวดล้างให้สะอาด ล้างขวดให้สะอาดเลยนะคะเพื่อนๆตัวนี้ก็ขวด 1.5 ลิตร พอดีๆนะคะ ประมาณนี้น้ำตาล น้ำตาลก็ไม่เป็นไรนะคะเป็นน้ำตาลแบบไหนก็ได้จะสีขาว หรือเป็นน้ำตาลทรายแดงได้นะคะหรือจะเป็นน้ำตาลแบบนี้ก็ได้ ขอให้เป็นน้ำตาลนะคะขอให้เป็นน้ำตาลที่ เขามีรสหวานใช้ได้หมดเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณจุธารัตน์นะคะสวัสดีทุกท่านนะคะ น้ำตาล ใช้ได้ทุกชนิด เสร็จแล้วก็ วันนี้จะตักใส่ตัวนี้เลยนะคะก็กะ เอาว่าเพราะว่าเวลาเทน้ำตาลใส่ขวดแล้วเขาจะไม่ค่อยลงนะคะพี่นี่จะตักใส่ในนี้เลย3ช้อนแกงนะคะใส่ลงไปเลย แบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว ตัวนี้ยาคู จุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัสนะคะตัวนี้ก็มีประโยชน์นมเปรี้ยวยี่ห้อไหนก็ได้นะคะจะเป็นไม่ต้องยาคูก็ได้เป็นนมเปรี้ยวอย่างอื่นเขาก็มีจุลินทรีย์เหมือนกันนะคะใส่ลงไป1ช้อน1ช้อนก็พอนะคะตัวนี้ เสร็จแล้วก็คน เนี่ยง่ายมากๆนะคะเพื่อนๆใส่ขวดเขย่าขวด นำไปวางไว้ที่ร่มๆฝาไม่ต้องปิดสนิทนะคะแง้มฝาไว้นิดๆเพราะว่าเขาจะมีแก๊สเกิดขึ้นเราก็วางไว้ในที่ร่ม ประมาณ1เดือนเอามาใช้ได้นะคะถ้าใครใจร้อนก็20วันก็สามารถใช้ได้นะคะถ้า1เดือนก็ กำลังดีนะคะก็ทิ้งเอาไว้1เดือนนำมาใช้ได้เลยนะคะ วางไว้ที่ร่มๆนะคะ คนให้เข้ากันแบบนี้จริงๆก็เทใส่ขวดแล้วเขย่าขวดนั่นแหละนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวพี่นิดหาที่กรองแป๊บหนึ่งนะคะ ค่อยๆเทลงไป แค่นี้เองนะคะเพื่อนๆการทำ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หลายๆท่านคงจะทำไว้ใช้เองแล้วล่ะทีนี้ ปริมาณการใช้ นะคะก็ใช้ประมาณ4ช้อนโต๊ะ4ช้อนแกงต่อน้ำ10ลิตรนะคะถ้าน้ำ20ลิตรก็ใช้ประมาณ8ช้อนแกงนะคะน้ำ5ลิตรก็ใช้ประมาณ2ช้อนนะคะตัวนี้ เรียบร้อยนะคะอันนี้ก็คือ 1.5 ลิตรก็จะพอดีกับขวดนี้ นะคะขวด 1.5 ลิตรเหลือพื้นที่ เอาไว้เพราะว่าเขาจะเกิดแก๊สนะคะเหลือพื้นที่เอาไว้แบบนี้นะคะเขย่าขวดให้จุลินทรีย์ ด้านในนะคะหายใจหายคอคล่องด้วยนะคะตัวนี้ก็นำฝามาปิด เสร็จแล้วเขย่า ไปวางไว้ตรงที่ร่มๆนะคะ1เดือนนำมาใช้ได้ตอนเขย่าปิดฝาให้แน่นก่อนนะคะ แบบนี้ เสร็จในพริบตานะคะ ไม่ถึง5นาทีมี น้ำซาวข้าว แต่ถ้าใคร มีน้อยก็ไม่เป็นไรใส่เอาไว้แล้วก็ ค่อยๆเติมลงไปนะคะถ้ามีน้อยๆอันนี้นะคะ เสร็จแล้วก็แง้มฝา ไม่ปิดสนิทนะคะ นิดนึงแล้วก็ไปวางไว้ตรงที่ร่มนะคะ ทีนี้ถ้าใครมี ไม่เยอะ ก็ ใส่ยาคู ใส่น้ำตาลไว้เหมือนเดิมนะคะแล้วค่อยเติมไปเรื่อยๆนะคะตัวนี้ก็ เดี๋ยวใส่ให้ดูเนาะ ใส่น้ำตาลไว้เลย3ช้อน3ช้อน ยาคู1ง่ายมากๆนะคะตัวนี้ก็ อันนี้คือน้ำซาวข้าวถ้าสมมติใครมีน้อยๆเท่านี้ ถ้ามีแค่เท่านี้วันนี้ได้แค่นี้วันพรุ่งนี้ได้อีกเท่านี้วันมะรืนได้อีกเท่านี้นะคะก็มาเติมเรื่อยๆนะคะตัวนี้แต่น้ำตาลกับยาคูเราใส่เอาไว้เลย สวัสดีทุกท่านนะคะ คุณนงยาวผสมน้ำกี่ลิตร สำหรับการรดต้นไม้น้ำ10 ลิตร ต่อจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะประมาณ3-4 ช้อนนะคะน้ำ10 ลิตรก็ใช้ประมาณ 3-4 ช้อนแต่พี่นิดจะใช้4 ช้อนนะคะน้ำ10 ลิตร ใช้4 ช้อนมากน้อยนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆแต่ถ้าเราจะฉีดทางใบก็ ให้ลดปริมาณลงนะคะ ก็เหลือประมาณสัก1 ช้อน 1 ช้อนแกง ต่อน้ำ10 ลิตรนะคะถ้าฉีดทางใบต้องลดปริมาณลงนะคะเพื่อนๆเนี่ย เมื่อเราได้แล้วเราก็ใส่ขวดเอาไว้ แล้ววันหลังก็ค่อยมาเติมนะคะค่อยมาเติมใหม่ ก็เหมือนเดิมใส่ลงไปนะคะ วันพรุ่งนี้ได้น้ำซาวข้าวอีกหน่อยนึงก็มาเติม ให้ได้ปริมาณเท่านี้นะคะ ก็เป็นสูตรง่ายๆได้ประโยชน์เยอะอันนี้นะคะ อันนี้ เสร็จแล้วตัวนี้ ได้แค่นี้เองขวดนี้ วันพรุ่งนี้เพื่อนๆก็เอามาเติมนะคะเติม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 มาจนถึงตรงนี้ ให้ประมาณนี้ เสร็จแล้วเรียบร้อย ตัวนี้คือตัวที่เป็นแล้วนะคะนี่แหละคือใช้ในปริมาณ4 ช้อนแกงต่อน้ำ10 ลิตรนะคะแต่ถ้าใครมีปริมาณเยอะก็เพิ่มปริมาณ ถ้าใคร ใช้จำนวนน้อยๆน้ำ5 ลิตร ก็ใช้2 ช้อนนะคะน้ำประมาณ3 ลิตรก็ใช้ประมาณช้อนหนึ่ง นะคะก็เขาจะมีจุลินทรีย์ในนี้ เยอะมากนะคะเวลาเราใส่ลงไปเนี่ยไม่ต้องกลัวนะคะว่าใส่ช้อนหนึ่ง2 ช้อนทำไมใส่น้อยจังก็ไม่เป็นไรนะคะตัวนี้จุลินทรีย์เขาเยอะมากๆเขามีประโยชน์อยู่แล้วนะคะก็ใส่ในปริมาณที่เหมาะสมพอเหมาะนะคะใส่เยอะเกินไปก็ไม่ดีนะคะต้นไม้ของเราอาจน็อกได้นะคะตัวนี้ก็ใส่ในปริมาณที่เหมาะสมเร่งการเจริญเติบโตได้ดีนะคะก็ถ้าน้ำประมาณตัวนี้ถ้าจะลดนะคะ เนี่ยถ้าน้ำประมาณ กะกะเอาก็ได้นะคะเพื่อนๆเนี่ย 1.5 ลิตรก็ใส่ไปสักช้อนชาหนึ่ง เนี่ยแค่นี้พอ เสร็จแล้วก็ไปรดต้นไม้ได้เลยนะคะ ใช้ สัปดาห์ละครั้งนะคะ ก็เวียนได้ถ้าสัปดาห์นี้ใช้ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวสัปดาห์หน้าก็ไปใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้นะคะเนี่ยก็เราก็จะลดลงไป ลดแบบนี้นะคะ 3-4 ช้อนแกงต่อน้ำ10 ลิตรก็ดูปริมาณเอานะคะเพื่อนๆเรียบร้อยก็วิธีการใช้นะคะอันนี้ก็นำไปตั้งไว้ตรงที่ร่มๆเสร็จ เรียบร้อยแล้วนะคะ ลดกี่วันต่อครั้งสัปดาห์ละครั้งนะคะ สัปดาห์ละครั้งก็ ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนได้ ใครมีสังเคราะห์แสงจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ใช้ อาทิตย์นี้ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอาทิตย์หน้า จะไปใช้ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวแบบนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆก็ดีเหมือนกันเป็นจุลินทรีย์ที่ดีเหมือนกันนะคะ มีใครจะถาม เพิ่มเติมไหมคะทีนี้ก็เหลือเป็นฮอร์โมนนมสด ฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสดที่มีประโยชน์นะคะหมักกี่วันใช้ได้หมัก1 เดือน 1 เดือนใช้ได้นะคะและก็จะมีอีกสูตรหนึ่งที่เอาไปราดห้องน้ำนะคะอันนี้ ทำแบบนี้นะคะแต่ว่าเราเพิ่ม ใส่แต่น้ำตาลยาคูไม่ต้องเราเพิ่มมะกรูดลงไปนะคะเพราะว่าใน ลูกมะกรูดเขาจะมีความเปรี้ยวเสร็จแล้วเขาจะมีสาร ระเหยนะคะที่ มีน้ำมันหอมระเหยตัวนั้นด้วยนะคะและมีสารที่เพิ่มความเปรี้ยวนะคะอันนั้นเราสามารถนำไปราดรถที่ห้องน้ำนะคะเทไว้ประมาณสัก5 นาที10 นาทีแล้วไปล้าง ตัวนั้นจะออกได้ดีนะคะก็โดยการเติม มะกรูดทั้งลูกนะคะก็ผ่าออกมาหั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็เติมลงไปนะคะเติมลงไปเนี่ยขวดนี้ใช้ประโยชน์เยอะมากนะคะเอามาใช้ รดต้นไม้ด้วยล้างห้องน้ำด้วยอันนี้คือมะกรูดนะคะที่เป็นชิ้นอยู่ตรงนี้ก็จะใช้ประจำนะคะเวลาไปรด ในห้องน้ำนะคะในโถส้วมแล้วก็เทเอาไว้ราดเอาไว้นะคะประมาณ5 นาทีหรือ10 นาทีแล้วก็ไปล้างออกนะคะตัวนี้ก็ล้างด้วยน้ำเปล่านั่นแหละนะคะเพราะว่าตัวนี้เขาจะล้างออกได้ดีนะคะ ก็เติมลงไปนะคะแค่นั้นเอง ไม่ต้องใส่ยาคูก็ได้ใส่น้ำตาลนะคะ3 ช้อน แล้วก็มีน้ำซาวข้าวนะคะ เรียบร้อยนะคะวันนี้มีท่านใดจะถามลดใบได้ไหมลดใบได้นะคะ ลดใบก็ลดปริมาณ จุลินทรีย์ลงนะคะจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวก็10 ลิตรเราใช้4ช้อนถ้าเราจะลดทางใบฉีดทางใบเราก็ใช้แค่ช้อนเดียวช้อนแกงนะคะ ลดปริมาณลง1 ใน 4เลยนะคะ จาก4ช้อนก็เหลือช้อนเดียว ถ้าจะลดทางใบใบมีความบอบบางกว่านะคะเราต้องลดปริมาณลงนะคะอะโกนิมาใช้ได้ทุกอย่างเลยนะคะใช้ได้กับทุกอย่างนะคะเพียงแต่ปริมาณการใช้ก็ ต้อง ประมาณนี้นะคะ10 ลิตรต่อ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง 3-4 ช้อนแกงนะคะลดสัปดาห์ละ1ครั้งหมุนเวียนได้สำหรับจุลินทรีย์ต่างๆสับเปลี่ยนหมุนเวียนได้นะคะ หรือใคร ใจร้อน จะ3 วันครั้งหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะคะจุลินทรีย์ตัวนี้เขาก็ไม่เป็นอันตรายนะคะก็3 วันครั้งก็ได้แต่โดยทั่วไปก็สัปดาห์ละครั้งนะคะกำลังเหมาะสม มีท่านใดจะถามเพิ่มเติมไหมคะสำหรับวันนี้เนาะง่ายมากๆเลยจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ ใช้ได้กับทุกอย่างไม้ดอกไม้ประดับพืชผักสวนครัว นะคะไม้มงคล ได้ตัวนี้ก็ใช้ สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะคะ เอาละค่ะวันนี้มีท่านใดจะถามเพิ่มเติมไหมคะ ก็มาแบบรีบด่วนกันเลยเนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะทั้ง45 ท่านและที่มาชมย้อนหลังด้วยนะคะ หวังว่าข้อมูลก็คงจะเป็นประโยชน์นะคะ เอาละค่ะก็หากมีประโยชน์ฝาก กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่นิตยาและเผื่อเป็นประโยชน์กับท่านอื่นด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้ คงจะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะอาจจะเป็นฮอร์โมนไข่หรือเป็นฮอร์โมนนมสดหรือเพื่อนๆอยากทราบในเรื่องใดบ้าง พรุ่งนี้ เดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะ เอาละค่ะวันนี้ ไปก่อนแล้วค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ เปลือกไข่บดใส่ได้ไหม ใส่ได้เลยค่ะเปลือกไข่บดก็ใส่ได้นะคะเปลือกไข่ก็มีประโยชน์ถ้าเราจะเอามาใส่ในนี้ด้วยได้เหมือนกันนะคะ ขอบคุณค่ะไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ